เดือดทั้งตำบล หนัก เจ้าของที่ปิดทางเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคนไข้ลำบาก เดือดทั้งตำบล เจ้าของที่ปิดทางเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคนไข้ลำบากหนัก นายอำเภอสั่งลุยช่วย ข่าวเด่นวันนี้ เกิดเรื่องราวสุดปวดใจในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อชาวบ้านและผู้ป่วยต้องเผชิญกับความเดือดร้อนอย่างหนักหลังเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรเข้าออกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถูกเจ้าของที่ดินขึงลวดหนามปิดกั้น อ้างว่าเป็นที่ดินมรดกและพร้อมขายในราคา หนึ่งจุดสี่ ไร่ งานนี้นายอำเภอสั่งลุยช่วยด่วน ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณทางเข้าออกของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรมานานหลายสิบปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถูกเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นหญิงเจ้าของปั๊มน้ำมันในบริเวณใกล้เคียงเข้าดำเนินการปิดกั้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาพร้อมติดป้ายห้ามผ่านโดยให้ไปใช้ทางเข้าบริเวณโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตรแทน แต่ทว่าทางเข้าเส้นใหม่นั้นเป็นถนนดินลูกรังทางแคบขรุขระและมีน้ำขัง ทำให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ต้องอาศัยเพียงรถจักรยานยนต์เท่านั้น ซึ่งสร้างความยากลำบากอย่างแสนสาหัสให้กับผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องมาตรวจสุขภาพและรับยาอย่างต่อเนื่อง เจรจาล่มนับสิบปีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเผยปมปัญหาสุดท้ายต้องพึ่งกฎหมาย นายรณกร เผ่าวิจารณ์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์กล่าวว่าได้รับเรื่องร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านและผู้ป่วยเป็นอย่างมาก จึงได้แจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบลที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นและจะแจ้งไปยังคณะกรรมการของจังหวัดนครสวรรค์เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป ด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานนับสิบสิบปีทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้พยายามเจรจากับเจ้าของที่ดินมาโดยตลอด ทั้งเรื่องการขอซื้อที่ดินดังกล่าวแต่ก็ประสบปัญหาทุกครั้งเพราะทุกครั้งที่มีการเจรจาหาเงินทุนมาได้เจ้าของที่ดินก็มีการปรับราคาขึ้นตลอดทำให้การเจรจาล้มเหลว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยังเผยอีกว่าแต่เดิมพ่อของเจ้าของที่ดินได้เคยยกที่ดินส่วนนี้ให้เป็นทางสาธารณะ แต่ติดปัญหาตรงที่ทางที่ยกให้นั้นไม่ตรงกับทางเข้าโรงพยาบาล ทำให้มีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาเพื่อสร้างถนนให้กับชาวบ้านซึ่งเจ้าของที่รุ่นพ่อได้เข้ามาดูระหว่างทำถนนแล้วจนมาถึงรุ่นลูกที่เกิดปัญหาอยู่ในตอนนี้ ความหวังอยู่ที่ศาลองค์การบริหารส่วนตำบลเตรียมฟ้องคุ้มครองสิทธิชั่วคราว จากสถานการณ์ที่เจรจาไม่เป็นผล ล่าสุดองค์การบริหารส่วนตำบลได้ให้นิติกรลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรบางม่วงแล้วและประสานไปยังอัยการจังหวัดเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลได้ร่วมกันรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดและยืนยันว่าหากการเจรจากับเจ้าของที่ดินยังไม่มีข้อยุติ ก็จะมีการยื่นเรื่องต่ออัยการเพื่อฟ้องศาลในการขอคุ้มครองสิทธิชั่วคราวต่อไปเพื่อทวงคืนสิทธิ์ในการใช้เส้นทางให้กับผู้ป่วยและชาวบ้าน คุณคิดว่าแนวทางการแก้ไขปัญหานี้จะเป็นไปในทิศทางใดและจะสามารถคืนความสะดวกให้กับชาวบ้านได้ในเร็ววันหรือไม่ มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าแถวบ้านถ้าอนุญาตทำทางเทคอนกรีตก็ตกเป็นของหลวงแล้ว คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าคนแบบนี้มีเยอะเขาคงจะแบกแผ่นดินไปด้วยตอนสิ้นใจค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าตอนทำคอนกรีตไม่แจ้งพนนส่วนบุคคล คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอ่านเนื้อข่าวก่อนเม้น พ่อยกที่ให้แต่ไม่ตรงทางเข้าของโรงพยาบาลโรงพยาบาลจึงรุกล้ำที่ทำถนนเพื่อให้ตรงกับทางเข้าโรงพยาบาล ปัญหามันอยู่ตรงนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากผ่าดูใจคุณจริงๆจริงๆคนใจแบบนี้มันเป็นแบบไหน คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าอ่านดีๆคิดดีๆครับจากที่ผมอ่านคือที่ทางพ่อเจ้าของที่ยกให้มันไม่ตรงกับทางเข้าของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทางอบต.ก็เลยมาทำทางเข้าให้มันตรงกับทางเข้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในตอนที่พ่อของเจ้าของที่ยังมีชีวิตอยู่พ่อเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็มีได้ยกที่ตรงนั้นให้เมื่อพ่อเขาเสียชีวิตทางอบต.ก็หาเงินมาซื้อแต่เจ้าของผู้ได้รับมรดกก็ขายแพง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเลยซื้อไม่ได้มาตอนนี้เจ้าของที่เลยปิดทางอดีตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะสร้างทำทำอะไรให้ดูทางเข้าทางออกให้ดีให้มีชัดเจนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเฉยใช่ว่ารุ่นลูกเขาจะเฉย คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าถ้าเป็นผมนะจะยกให้โรงพยาบาลไปเลยบอกเลยนะว่าหายากมากที่จะได้บุญแบบไม่มีสิ้นสุดคือการช่วยโรงพยาบาลนี้แหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคนรุ่นปู่ย่าตายายใจดีให้ใช้ทางและคนที่ใช้ทางก็รู้น้ำใจของผู้ให้และสมัยก่อนเขารู้จักกันทั้งซอยคอยช่วยเหลือและแบ่งปันกันคนรุ่นหลัง ทั้งผู้ใช้ทางและผู้ให้ก็ศีลเสมอกันและอาจจะไม่ได้สนิทสนมกันทั้งซอยเหมือนสมัยก่อนในแต่ละยุคสมัยมันต่างกันสมัยนี้ว่าด้วยกฎหมายสมัยก่อนว่าด้วยน้ำใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอันดับแรกรื้อถอนทิ้งก่อนเรื่องอื่นค่อยแก้ที่หลัง คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าจ่ายจบแน่ๆคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าเราดูตอนจบใช้เป็นทางเข้ามาหลายปีเดี๋ยวก็รู้ว่าต้องการอะไร คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าต้องฟ้องเปิดทางขอคุ้มครองชั่วคราวฉุกเฉินให้ศาลสั่งห้ามปิด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทำถนนคอนกรีตได้แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีการยกให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลถ้าไม่มีการยกที่ให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะไม่สามารถที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอุทิศให้บรรพบุรุษด้วยการยกให้เป็นสาธารณะร่วมใช้ตั้งชื่อซอย นาย นาง อุทิศ จะได้มาหาบุญเลยนะคะเป็นเกียรติแก่วงตระกูล คอมเมนต์นี้กล่าวว่าจำชื่อนามสกุลและตระกูลมันไว้เวลามันจะเป็นจะตายอย่าไปช่วยมัน คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าตายไปเอาใส่โลงไปด้วย คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าคนแบบนี้ไม่มีจิตเป็นกุศลเอาเสียเลยคิดว่าตัวเองไม่เจ็บป่วยหรือไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าปิดไม่ได้หรอกเคยเปิดเป็นทางสาธารณะมานาน เขาเรียกที่ภาระจำยอมเจ้าของที่ไปสู้ไงก็แพ้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าก่อนเทคอนกรีตทางหน่วยงานราชการต้องมีหนังสือมาขออนุมัติก่อนทำทางสาธารณะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพ่อของเจ้าของที่ได้ได้ยกที่ให้เป็นทางสาธารณะจึงได้ดำเนินการทำถนนแต่ติดปัญหาตรงที่ทางที่ยกให้ไม่ตรงกับทางเข้าโรงพยาบาลจึงได้รุกที่เข้ามาเพื่อสร้างถนนให้กับชาวบ้านซึ่งเจ้าของที่รุ่นพ่อได้เข้ามาดูระหว่างทำถนนแล้วจนมาถึงรุ่นลูกที่เกิดปัญหาอยู่ในตอนนี้ปัญหาที่เกิดคือสร้างถนนผิดที่อบต.ต้องรับผิดชอบเต็มๆแต่ไปโทษเจ้าของที่ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าคนแบบนี้มีทุกที่ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าป่วยไม่ต้องรักษามัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าพอเข้าไปอ่านข่าว พ่อของเจ้าของที่ได้ได้ยกที่ให้เป็นทางสาธารณะจึงได้ดำเนินการทำถนน แต่ติดปัญหาตรงที่ทางที่ยกไม่ตรงกับทางเข้าโรงพยาบาลจึงได้รุกที่เข้ามาเพื่อสร้างถนนให้กับชาวบ้านซึ่งเจ้าของที่รุ่นพ่อได้เข้ามาดูระหว่างทำถนนแล้ว จนมาถึงรุ่นลูกที่เกิดปัญหาอยู่ในตอนนี้เบื้องต้นได้ให้นิติกรลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรบางม่วงแล้วและประสานไปยังอัยการจังหวัดเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ อ่านมาถึงตรงนี้ไม่เข้าข้างไตรดีกว่าแสดงว่าตอนแรกเขาให้อีกแบบหนึ่งแต่ไม่สะดวกเพราะไม่ตรงทางเข้าเลยรุกที่เขาทำทางเข้าอันนี้พลาดตรงไม่เจรจากับทำหนังสือให้จบก่อนทำถนนนะผมว่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามันควรเป็นทางภาระจำยอมของชุมชน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจะเป็นมนุษย์กี่โมง คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าถ้าคนในครอบครัวมันป่วยก็อย่าไปรักษามัน